เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ บรรยากาศดีวิวภูเขาใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก มีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาเลยนะครับ ตัวบ้านมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงนะครับ ค่าโอนผู้ซื้อเป็นคนออกคนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ แบ่งกันคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตัวบ้านอยู่ในทำเลดีนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายครับ อยู่ซอยตรงข้ามกับปั๊มสามเสือไป สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตัวที่ดินก็ยังใกล้กับปั๊มปตทสามเสือ ใกล้เซเว่นนะครับ ใกล้ร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายของในหมู่บ้านด้วยนะครับ สามารถหากินง่ายนะครับ เดินทางสะดวกครับผม มีพื้นที่ทำประโยชน์รอบบ้านเยอะแยะเลยนะครับ กว้างๆครับ สองร้อย ตารางวาครับ ทำล้อมรั้วไว้แล้วสี่ด้านนะครับ เหลือทำประตูเข้าออกเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดรั้วก่ออิฐฉาบปูนอย่างดีนะครับ มีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ ไว้รับลมเย็นๆ แล้วก็ยังมีของแถมเป็นแอร์หนึ่งตัวด้วยนะครับ ทีวี สี่สิบ ฟุต เตียงนอน ห้า ฟุตนะครับ เมื่อกี้ทีวี สี่สิบ นิ้วนะครับ ขออภัยครับผม ทีวี สี่สิบ นิ้ว แถมเตียงนอน ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็ยังมีโซฟา มีชั้นวางของโต๊ะ ตู้กับข้าว ผ้าม่านให้ด้วยนะครับ แถมให้ครบๆกันเลยนะครับ แล้วเจ้าของยังมีบริการเดินเรื่องให้ครบจบถึงวันโอนด้วยนะครับ หลังนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ของแถมจุกๆกับพื้นที่เยอะๆเลยนะครับ สภาพตัวบ้านสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่เปื้อะเปื้อนไม่ทรุดโทรมเลยครับ ก็ย้ายเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำความสะอาดไม่ต้องรีโนเวทอะไรกันมากมายครับ มีมุมจากสวนมุมนั่งเล่นรับลมนะครับ สวยๆครับ ตัวที่ดินพิกัดอยู่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ